สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงถนนเพชรเกษมนะคะ ฝั่ง ซ้ายมือของดิฉันก็จะเป็นเดอะมอลล์บางแค เราจะเห็นว่ามีคนพายเรือนะคะ ซึ่งตัวตรงท้ายเรือนี่ก็จะมีการติดเครื่องยนต์เอาไว้ด้วย นะคะ
น้ำมันหมดน้ำมันหมด
ฝั่ง ใช่ก็จะมีคนใช้พายเรือแล้วก็จะมี อุปกรณ์ที่จำเป็นในช่วงเวลานี้ก็คือ ไฟฉายนะคะ ไม่ว่าจะไปไหนกรุณาพกไฟฉายของท่านไปด้วยตลอดเวลา เหตุการณ์ฉุกเฉินนะคะ สามารถเปิดปิดไฟฉายในจังหวะที่เร็วๆ คือการสัญญาณของ SOS นั่นเองนะคะ ให้กับคนที่ผ่านไปผ่านมาเพื่อร้องขอความช่วยเหลือได้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติคนพุทธมณฑลสาย2หรือคนในเพชรเกษมช่วงบางแคอยากจะเดินทางไปไหนให้สังเกตรถของทหาร หรือรถที่ดิฉันโดยสารมานะคะ ก็จะมีให้ใช้บริการกันอยู่ ไม่ถึงกับตัดขาดกับ ทางนอกโดยตรงฝั่งกลับกันนะคะจะเห็นว่ามีรถกระบะจอดเสียอยู่ซึ่งบริเวณหน้าผิวหน้าถนนเนี่ยอาจจะยังไม่เรียบซะทีเดียว ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะว่าบริเวณที่ไม่ควรเข้าไปก็คือไหล่ทาง และจุดที่จะมีการยูเทิร์นซึ่งบริเวณนั้นอาจจะเกิดจาก มีผิวการจราจรไม่เรียบนะคะรถคุณอาจจะลงไปติดหล่มได้ แล้วก็การกู้ภัยการที่จะ ให้รถคุณออกมาจากบริเวณหลุมเหล่านั้น อาจจะลำบากนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ ด้านซ้ายมือของดิฉันจะเป็นเดอะมอลล์บางแคนะคะ ซึ่งตอนนี้ปิดทำการแล้ว จะเห็นได้ว่าไฟฟ้าทุกอย่างปิดหมดเลยนะคะ ด้านซ้ายมือ แล้วก็ตรงกลางถนนนั้นก็ยังจะเป็นส่วนของการสร้าง รถไฟฟ้า BTS นั่นเองก็ชะงัก
มันไหม
การไปชั่วคราว
มันมากเลยครับ
สุดยอดไหม
สุดยอดครับ
ก็กดที โอเค เดี๋ยวเรามารายงานต่อในช่วงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ